เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เดินทางไปปฏิบัติภารกิจที่จังหวัดภูเก็ต โอกาสนี้ เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี เยี่ยมประชาชนที่มาต้อนรับอย่างใกล้ชิด โดยเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี สวมชุดย่าหยาที่เป็นเอกลักษณ์เครื่องแต่งกายสตรีภูเก็ต เป็นชุดลำลอง ตัวเสื้อปักด้วยผ้าลูกไม้ หรือผ้าป่านลูเบีย ปักลายฉลุผ้านุ่งเป็นผ้าปาเต๊ะ ปักลายสวยงาม สตรีภูเก็ตมักสวมชุดนี้ในงานบุญหรือในงานสำคัญต่างๆนะคะ ขอขอบคุณทุกๆการติดตามและสำหรับคอมเมนต์นะคะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ